เรามาดูเครื่องซักผ้านะครับ ของยี่ห้อ แอล จี Inverter นะครับ รุ่น สิบสอง กิโลนะครับ ก็ลูกค้าบอกว่า เวลาเติมน้ำเข้าไปก็น้ำก็จะไหลออกมานะครับ น้ำก็จะไหลออกนี้นะครับ อันนี้จะเป็น นี่จะเป็นวาล์วที่ควบคุมน้ำเข้านะครับ มันเป็นก๊อกน้ำเราสามารถปิดได้นะครับ เราจะมาดูว่าอาการเป็นยังไงนะครับ นี่ในเครื่องนะฮะ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บก็จะขึ้นคำว่า F นะฮะ F น่าจะมีอะไรสักอย่างครับโอเค เราจะทำการซักซักด่วนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะลองดูว่าน้ำมันไหลออกมาหรือเปล่านะครับโอเค กดสตาร์ทนะครับ ก็ตอนนี้ก็เครื่องทำงานนะฮะ ตอนนี้น้ำออกแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ท่อน้ำทิ้งนะฮะว่ามีน้ำไหลออกมาไหมเนี่ย มีน้ำไหลออกมานะครับนี่ นี่ มีน้ำไหลออกมานะครับนี่ก็น้ำเข้านะครับ แต่ว่าน้ำไหลออกมา เรามาดูกันว่ายังไงนะครับ อาการนี้น่าจะไม่ยากนะครับ โอเคหลังจากที่เราเจออาการแล้วนะครับ ก็ปิดวาล์วปิดก๊อกน้ำออกปล่อยน้ำมาใช้รองครับเราทำการถอดนี่นะออกปลั๊กก่อนครับ เราต้องมาดูจุดนี้ครับเป็นจุดมันจะเป็นมอเตอร์เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามอเตอร์ยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับเนี่ยการถอดก็จะหมุนเกลียวนะครับ เป็นฝาจุดลูกยางนะครับ นี่ก็จะอยู่ด้านในนะครับ โอ้ การถอดนะครับ การใส่ แบบนี้นะฮะ โอเคนี่ นี่ครับ นี่จะเป็นลูกยางนะครับ ที่ คอยเปิดปิด วาล์วน้ำทิ้งนะฮะ ก็มอเตอร์เดรนก็จะ เวลาจะปล่อยน้ำก็จะทำงานก็จะดึง ดึงลูกยางนะครับแบบนี้นะฮะ แต่นี่คือน่าจะลูกยางมัน ดันไม่สุดนะครับ ก็เลยทำให้แบบ ยังมีรอย มีรู มี มีช่องที่น้ำสามารถน้ำไหลออกมานะครับ อันนี้เรายังไม่เช็คมอเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นลูกยางเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ ชาร์ปนะครับ ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าดูขนาดก็ ก็ คล้ายๆกันนะครับ ลองใส่เข้าไปนะครับ น่าจะใช้งานได้นะครับ ถ้ามอเตอร์เดรน ไม่เสียนะครับ ก็ทำงานได้นะครับ ถ้ามอเตอร์เดรน ไม่ทำงานก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ครับ จะใส่เข้าใหม่นะครับ นี่น่าจะได้เท่ากันนะ นี่นะ ก็ใส่สปริงนะครับเข้าไป ก็ตรงนี้จะยากหน่อยนะครับ ต้องต้อง การใส่ ก็ค่อนข้างที่จะ นี่อับบิจ้า โอ้โห ซับซ้อน นะครับนี่ การติดตั้งนะครับก็ เราก็จะ ทำแบบนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ดึงโชค โอเคเอ้ยดึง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  ดึง อืม Ini tidur. Adik. Okey. เปิดเครื่องนะครับก็ น้ำไหลออกมานะฮะ มาดูว่าน้ำไหลออกมาหรือเปล่า น้ำไม่ไหลนะครับ สังเกตนะครับก็ไม่มีน้ำไหลนะครับ น้ำไหลจากครับ มาดูนะครับนี่หลังจากที่เราเปลี่ยนนะครับ เป็น ยานะครับน้ำมันรั่วไหลออกมาจากท่อน้ำทิ้ง ครับก็ตอนนี้ก็ทำงานปกติ ใส่น้ำเข้าไปแล้ว นี่น้ำไม่ไหลแล้วนะฮะ ก็เอาเป็นว่า มอเตอร์เดรน ไม่ได้เสีย แต่ไม่ทราบว่ามันจะดึงหรือเปล่านะครับต้องรอ ดูการซักนะครับถ้าน้ำทิ้งออกมาแสดงว่ามอเตอร์เดรนทำงานนะครับ